พาขี่เครื่องบินพุ่นบ่
แม่น พาขี่เครื่องบินไป้
โอ
เที่ยวจังหวัดภูเก็ต
โอ้ ลูกน้องไปนำกันจักคนน่ะคือเพิ่นคือเหมาเครื่องบินให้นั่งปานนั้น
โอ้ ก็ไปนำกันหลายคนอยู่เดะอ้าย
บ่
ประมาณ30กว่าคนน่ะ
30กว่าคน
แม่น
ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ลูกน้องไปเที่ยว
แม่น
สวัสดีครับกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกท่านครับผมอยู่กับเต้ยพล Channel ครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้มาคนเดียวพี่น้อง มาสองคนเนาะพี่น้องหนุ่มหน้ามนต์คนปากเซพี่น้อง เจมส์บ่าวลาวสบายดีแล้วก็สบายดี FC นำก่อนอื่นก็เต้ยพลต้อง
อา สบายดี สบายดีอ้ายนะครับ สบายดีทุกคนทุกท่านนะครับ
ขอแนะนำก่อนนี่คือเจมส์วันพี่น้องนะ
ครับ
FC น่าจะจำได้เนาะเพราะว่าเคยออกช่องกับเต้ยพลหลายรอบเลยพี่น้องนะครับ
แม่น
ที่นี่เนาะปีเก่าผ่านไปปีใหม่ก็เข้ามาพี่น้องนะมานี่เฮาได้เห็นกันนี่ปีใหม่เลยได้
แม่น ปีใหม่แล้ว
บัดนี้อ้ายเลยมีคำถาม เป็นจังไดเรื่องราวการทำงานทำการปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามามีหยังเปลี่ยนแปลงบ่
ครับ โอ้ ก็ถือว่าเป็นปีที่ ปีเก่าก็ดีอยู่แล้วเนาะ บัดนี้ปีใหม่ผ่านมาก็แบบว่า
แฮ่งดีขึ้น
ดีขึ้นกว่าเก่าอีกเดะอ้าย
ดีกว่าเก่าอิหยังจะว่าดีขึ้นกว่าเก่า
อ๋อ ก็คือ
ได้เมือบ้านเมือหยังจั่งซี้บ่
บ่ได้เมือบ้าน ก็คือแบบว่าได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าเจ้านายเรานะ
เจ้านายเราเองเนาะคือมี
เออ
ว่าง่ายก็คือผู้มีพระคุณอีกคนหนึ่ง
แม่นนะครับ แล้วเพิ่นได้พาไปแบบว่าเปิดหูเปิดตา หรือว่าพาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับอ้าย
โอ้เจ้านายพาไปเที่ยวต่างจังหวัด
แม่น
อ้ายเบิ่งคลิปเจ้าหั่นพาขี่เครื่องบินพุ่นบ่
แม่น พาขี่เครื่องบินไป้เที่ยวจังหวัดภูเก็ต
โอ โอ้ลูกน้องไปนำกันจักคนน่ะคือเพิ่นคือเหมาเครื่องบินให้นั่งปานนั้น
โอ้ ก็ไปนำกันหลายคนอยู่เดะอ้าย
บ่
ประมาณ30กว่าคนน่ะ
30กว่าคน
แม่น
ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ลูกน้องไปเที่ยว
แม่น
โอ้เจ้านายคือสิใจดีคักแต่บ่าวลาวเกมบ่าวลาวพี่น้อง
ก็ใจดีอยู่
บ่ถามแหน่เคยได้ขี่เครื่องบินจักเทื่อแล้วแต่เกิดมานี่
ใจดี โอ้ ครั้งแรกเดะอ้าย
ครั้งแรกในชีวิต
แม่น
ว้ายพี่น้องนะครับบ่าวลาวได้ขี่เครื่องบินครั้งแรกในชีวิตพี่น้องบ่าวแต่พ้นสิเอาคลิปของเพิ่นนะให้เบิ่งไปพร้อมๆกันนะมันเป็นจั่งใดความรู้สึกได้ขี่เครื่องบินครั้งแรกถามแหน่
โอ้ ก็ความรู้สึกก็ถือว่า ตื่นเต้นมากมากนะครับ
บ่
เออ เรา เพราะว่าเราบ่เคยขี่ เราเป็นเด็กบ้านนอกเนาะ เราบ่เคยขี่ แล้วเรา
อ้ายคือกันแหละอ้ายก็อายุ30กว่าอ้ายก็ได้แต่เห็นมันบินอยู่เทิงฟ้า
แม่นแล้วก็
ก็บ่มีโอกาสได้นั่งคือกันเดะนี่
แม่น และสิ่งที่สำคัญเนาะ ที่เราได้นั่งเครื่องบินไปแล้วบัดนี้ จุดหมายปลายทางของเราแฮ่งงามเดะอ้าย
โอ
จังห้วัดภูเก็ตจั่งว่า
จังหวัดภูเก็ตก็ครั้งแรกที่ได้ไปคือกัน
ครั้งแรกที่ได้ไปนะครับ
ไปเฮ็ดหยังไปเล่นน้ำทะเลบ่
เล่นน้ำทะเล ทะเลงามแรงอ้าย
โอ้เป็น
ไปเห็นคิดว่าบ่แม่นประเทศไทยเดะอ้าย
ว้า
ความงาม
นี่แหละวาสนาของบ่าวลาวพี่น้องนะถามแหน่อ้ายอยากถามแหน่เจ้าจะได้คือกล้าขึ้นเครื่องบินเจ้าบ่ย้านมันตกบ่
สุดยอด ກະແບບວ່າຢາກລອງ ຢາກຮູ້ຢາກເห็น
ບໍ່ ໄປນັ່ງເຄື່ອງບິນຢູ່ສະໜາມໃດອະ?
ສຸວັນນະພູມ.
ສຸວັນນະພູມ. ໂອ້
ແມ່ນ.
ແບບວ່າຂຶ້ນໄປນີ້ ໄປຮອດພູເກັດນີ້ໃຊ້ເວລາຈັກນາທີ?
ໄອ້ຊົ່ວໂມງເຄິ່ງ.
ຊົ່ວໂມງເຄິ່ງ.
ແມ່ນ.
ເອົາງ່າຍໆ ຄືມັນແບບສະດວກສະບາຍມາກໆ ແມ່ນບໍ່?
ສະດວກສະບາຍ ແລ້ວກໍລວດເລັວທັນໃຈ
ລວດເລັວທັນໃຈ. ກໍເປັນຄັ້ງແລກຂອງໜຸ່ມລາວ ຫຼືວ່າບ່າວເຈມພີ່ນ້ອງ ໄດ້ນັ່ງເຄື່ອງບິນ. ມື້ນີ້ຢາກມາເລົ່າສູ່ອ້າຍຟັງບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ອໍ ກໍແບບວ່າມາພູດຄຸຍ ມາຖ່າຍຖາມກັນ.
ອ້າຍກໍຢາກຮູ້ແຫຼະ ເລື່ອງລາວ ເປັນຈັ່ງໃດປີໃໝ່ຫັ້ນນະ ແບບໄດ້ຢຸດງານໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວທາງໃດບໍ່ຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ແບບເຈົ້ານາຍເຈົ້ານີ້ກໍພາເຈົ້າຂຶ້ນເຄື່ອງບິນເລີຍ.
ແມ່ນ.
ກໍເປັນອີກໜຶ່ງຕົວຢ່າງພີ່ນ້ອງນະ ແຮງງານລາວເນາະ ທີ່ມາແຕ່ປະເທດລາວພີ່ນ້ອງນະ ຄັ້ງແລກໄດ້ນັ່ງເຄື່ອງບິນພີ່ນ້ອງ. ຖ້າບໍ່ມາປະເທດໄທນີ້ກະຊິໄດ້ຂີ່ບໍ່ເຄື່ອງບິນ? ອ້າຍຖາມນີ້ ຄວາມຄິດເຈົ້າ.
ບໍ່ໄດ້ຂີ່.
ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າປະເທດລາວບໍ່ມີໃດ ກໍຄວາມໝາຍວ່າ ບັດນີ້ຕົ໋ວທີ່ວ່າຊື້ແຕ່ຈາກສຸວັນນະພູມໄປພູເກັດ ຮູ້ບໍ່ຄົນລະຈັກພັນ?
ໂອ້ ໄອ້ແພງຢູ່ເດ້.
ໄປກັບບໍ່?
ໄປກັບ.
ໂອ້ ໄປກັບອີກ.
ຄົນລະ 3,000 ກວ່າບາດ.
ໄປກັບບໍ່ 3,000 ກວ່າບາດ ຫຼືວ່າຖ້ຽວລະ? ຖ້ຽວ
ຖ້ຽວ ໜ້າຈະຖ້ຽວລະ.
ຖ້ຽວລະ ຄືໄປກໍ 3,000 ກວ່າບາດ ກັບມາກໍ 3,000 ກວ່າບາດ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງນະ ເຕີຍພົນກໍຫາກໍໄດ້ຍິນມື້ນີ້ແຫຼະນະ ແຮງງານລາວໄດ້ຂີ່ເຄື່ອງບິນພີ່ນ້ອງ ຄັ້ງແລກ ແລ້ວກະເຈົ້ານາຍຈ່າຍອອກໃຫ້ເບິດ ຄືແບບ ເອົາງ່າຍໆ ຄືເປັນປີໃໝ່ ເພິ່ນພາລູກນ້ອງໄປທ່ຽວ.
ແມ່ນ ພາໄປທ່ຽວ
ກໍຄື ພາໄປ ດຽວນະ ອ້າຍຖາມກ່ອນ ກໍຄືຄ່າກິນ ຄ່າຢູ່ ຄ່າໂຮງແຮມນີ້ ເພິ່ນອອກໃຫ້ເບິດບໍ່?
ທຸກຢ່າງ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງນະ ໃຈດີຂະໜາດເນາະ.
ໃຈດີມາກໆເລີຍ.
ເຈົ້ານາຍເຈົ້າເນາະ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ. ກໍດີໃຈນຳນ້ອງເພິ່ນນະ ດີໃຈນຳນ້ອງເພິ່ນນະ ທີ່ນ້ອງເພິ່ນມາເລົ່າເລື່ອງລາວສູ່ຟັງນະ ແບບວ່າໜຸ່ມລາວໄດ້ຂຶ້ນເຄື່ອງບິນຄັ້ງແລກພີ່ນ້ອງນະ ແລ້ວກະຄ່າຢູ່ ຄ່າກິນ ຄ່າໂຮງແຮມ ພາໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວນີ້ ພານັ່ງເຮືອ ລ່ອງເຮືອບໍ່?
ແມ່ນ ລ່ອງເຮືອເນາະ.
ລ່ອງເຮືອອີກ ກິນອາຫານຊີຟູດ.
ແມ່ນ ຊີຟູດ.
ໃສ່ເສື້ອມາກະແລັງ ຍົກສ່ຳຝຣັ່ງມາແຕ່ຕ່າງປະເທດເນາະ.
ແມ່ນ. ໂອ້ ຢູ່ພຸ້ນຖືວ່າມັນເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວ ແລ້ວກະ
ຝຣັ່ງຫຼາຍບໍ່? ຕ່າງຊາດຫຼາຍບໍ່?
ຕ່າງຊາດຫຼາຍນະຄັບ ທຸກຄົນທົ່ວໂລກນະຄັບ ເຂົາໄປທ່ຽວທີ່ຈັງຫວັດພູເກັດນີ້ຖືວ່າ ສຸດຍອດ.
ນ້ຳ ດຽວໆ ອ້າຍຢາກຖາມ ນ້ຳທະເລມັນເປັນສີໃດ? ສີຄາມຫຼືສີຫຍັງ?
ສີແບບ
ໃສຄັກບໍ່?
ໃສຄັກເລີຍ. ແລ້ວກໍເລີຍມີໂອກາດເນາະ ເລີຍໄປດຳດູປະກາລັງນະຄັບ ໃຕ້ນ້ຳ.
ໂອ້ ໄປດຳດູປະກາລັງໃຕ້ນ້ຳອີກ.
ແມ່ນ.
ຄັນຢູ່ບ້ານເຮົາກໍໄດ້ແຕ່ມຸດງົມຫອຍເນາະ ງົມຫອຍງົມແຫໄປຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ງົມປາຄໍ່ເນາະ.
ມັນກະຊິບໍ່ ອາດຊິບໍ່ເຫັນໂຕປາເດ້ ອັນເຮົາໄປດຳຢູ່ຫັ້ນ ເຮົາເຫັນໂຕປາ.
ເຫັນເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ.
ເຫັນເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ແລ້ວກໍຄືໃຕ້ທ້ອງທະເລ ຄືວ່າ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີໃຈນຳນ້ອງເພິ່ນເນາະ ໄດ້ຂີ່ເຄື່ອງບິນ. ເຕີຍພົນກໍມາຢູ່ 4-5 ປີກໍຍັງບໍ່ເຄີຍຂີ່ພີ່ນ້ອງ ເຄີຍແຕ່ໄປສະໜາມບິນສຸວັນນະພູມຄັ້ງດຽວ ໄປເບິ່ງເຄື່ອງບິນຂຶ້ນເຄື່ອງບິນລົງ ພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ມີວາສະໜາ. ກໍຖືວ່ານ້ອງຊາຍນີ້ກໍ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງນະ ກໍດີນະ. ຖາມແດ່ ຄັນວ່າຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ຂີ່ເນາະ.
ແມ່ນ
ก็ว่าง่ายๆก็สิได้ขึ้นแต่ต้นมะขามนั่นแหละขึ้นไปปีนมะขามกินแหละขึ้นสูงมากที่สุดพี่น้องนะ อันที่นี่บ่าวเตยพลบ่ได้บูลลี่บ้านเจ้าของเด้ถามว่าประเทศลาวมีเครื่องบินบ่มีพี่น้องแต่ว่า ด้วยนะเฮาสิไปทำธุระหยังหรือว่าสิไปเฮ็ดหยังเฮาสิมีเงินมีคำบ่หั้นนะสิขี่เครื่องบินจังซี่นะมันคิดยากเด้พี่น้องนะสำหรับคนที่อยู่บ้านนอกบ้านนาคือเฮาหั้นนะแม่นบ่
ແມ່ນ
เต็มที่ก็มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถอีต๊อกก็ถือว่าสุดๆเลยได้บ้านเฮาได้
ສຸດຍອດ ແລ້ວ ສຸດຍອດ ແລ້ວຄັບອີຕອກ
เออแต่ว่าน้องเพิ่นนี่เจ้านายนี่ใจดีคักเนาะเจ้านายเจ้าเนาะ
ใจดีใจดี
โอ
พาไป้เที่ยว พาไปเปิดหูเปิดตา
จักมื้อเพิ่นพาไป
3 วัน
3 วัน 2 คืน
3 วัน 2 ຄືນ
โอ้แบบนอนห้องแอร์ดีๆเลยโรงแรมดีๆเลย
ໂຮງແຮມດີໆເລີຍ ຫຼູຫຼາເລີຍ
อ๋อ ฮู้บ่คืนค่าห้องคืนละเท่าใด
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະແຕ່ ອາດຊິແພງເນາະເປັນ
บ่ฮู้ อยู่ชั้นใดเอาง่ายๆเจ้าขึ้นอยู่ชั้นใด
ໃຊ່ ຢູ່ຊັ້ນ 3
ชั้น 3โอ้มีสระว่ายนอกว่ายน้ำที่โรงแรมก็คือในหนังเลยบ่
ມີ ຖືວ່າ ສຸດຍອດ ສວຍງາມເລີຍນະ
พี่น้อง เตยพลยังบ่เคยที่ไปสัมผัสบรรยากาศแบบผู้ดีเขานะพี่น้องนะเตยพลก็บ่เคยนะ
ກໍ
ได้ยินเพิ่นน้องเพิ่นมาเล่าให้ฟังแล้วก็โอ้มาถ่ายคลิปเล่าเรื่องราว ปีใหม่เนาะที่เพิ่นได้หยุดงานแล้วก็เจ้านายพาไปเลี้ยงพาไปหลิ้นพาไปเที่ยวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะพี่น้องนะแรงงานลาวอีกคนหนึ่งที่มาอยู่ฝั่งไทยอยู่ในกรอบในระเบียบอยู่ในกฎหมายพี่น้องนะนี่แหละพี่น้องนะสิทธิที่จะได้รับจากนายจ้างเนาะ
ແມ່ນ
ก็คือแบบเฮาอยู่แบบถูกต้อง
ເຮົາຢູ່ແບບຖືກຕ້ອງ ແລ້ວກໍແບບວ່າມັນຊິມີສິດທິເລື່ອງວັນຍົງວັນຢຸດ
คือน้องเจมส์นี่คือบ่าวเจมส์นี่พี่น้อง
ໃຫ້ຕົງ ຕາມ ເທດສະການຕ່າງໆນະ
คือบ่าวเจมส์นี่เนาะเตยพลก็เห็นน้องเพิ่นมีรถคันหนึ่ง ก็ ต้องไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดใบขับขี่ก่อนบ่ถึงซื้อได้
ແມ່ນ ຕ້ອງເຮັດໃບຂັບຂີ່
ก็คือ
ເຮັດໃບຂັບຂີ່ກ່ອນ
เฮ็ดใบขับขี่แล้วก็ไปซื้อรถ
ບໍ່ ດຽວນີ້ຫັ້ນມັນ ເຮົາຫັ້ນມີ ເອກະສານ ຫຼືວ່າພາສປອດຂອງເຮົາຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ ເປັນແຮງງານຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ ເຮົາ ສາມາດໄປອອກລົດໄດ້
แม่น แนวนั้นบ่อ้ายก็บ่ฮู้แล้วอ้ายบ่เคยมีรถเนาะ
ແຕ່ວ່າຄັນອອກລົດແລ້ວ ຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປເຈົ້າກໍຕ້ອງໄປເຮັດ
ใบขับขี่
ໃບຂັບຂີ່ ແມ່ນ
เอ อเนาะอันนี้เตยพลกับพี่ถึกจังได๋ก็บ่ฮู้เด้อน้องเพิ่นเป็นคนที่บอกเนาะน้องเพิ่นเป็นคนที่มีรถเนาะอาจจะแม่นความเพิ่นเนาะเตยพลก็
ແມ່ນ
บ่ฟันธงนะ
ແມ່ນ
แต่เจ้ายืนยันว่าเป็นความจริง
ຄວາມຈິງ ຄວາມຈິງເນາະ ຂ້ອຍເປັນຄົນໄປເຮັດມາ
เนาะเพราะ เพิ่นเจ้าเป็นคนไปเฮ็ดมาจักมื้อเจ้าจั่งได้ใบขับขี่
ໂອ້ ກໍຖືວ່າ ໄດ້ໄປສອບນີ້ຖືວ່າຫຼາຍຂັ້ນຕອນນະ ແຕ່ວ່າ
มื้อเดียวได้บ่
ບໍ່ໄດ້ເລີຍ ມື້ດຽວບໍ່ໄດ້
บ่ได้เนาะ
ຕ້ອງ 2-3 ວັນເນາະ
อ๋อพี่น้อง
ເພາະ ວ່າໃບຂັບຂີ່ມັນຕ້ອງລະອຽດອ່ອນ
ก็คือ
ໃນ ການເຮົາຕ້ອງໄປຮຽນການສັນຈອນຂອງປະເທດໄທ ວ່າລ້ຽວຊ້າຍ ລ້ຽວຂວາ ຕິດໄຟແດງ ຫຍັງ
เออ อาๆ
แล้วก็วัดด้วยสายตาของเราสายตาบุคลิกของเรานะที่ว่าการขับขี่รถเหมาะสมกับ รถจักรยานยนต์อยู่บ่คันบ่เหมาะสมเพิ่นก็บ่ออกใบขับขี่ให้เนาะ
บอกง่ายๆก็คือบ่ผ่าน
สมมุติว่าข้อยตาบอดไปนี่ก็สิบ่ออกให้แหล้ว <chuckles>
เอ อก็คือมีกฎมีระเบียบของเพิ่นที่วางไว้เราต้องเข้าตามกฎตามระเบียบที่เพิ่นออกมา
แม่น แม่น
ถึงจะสอบผ่านเนาะ
แม่นแม่น
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนหนึ่งตัวอย่างพี่น้องนะบ่าวเตพลก็หาก็ได้ยินมื้อนี้แหละพี่น้องแรงงานลาวได้ขึ้นเครื่องบินพี่น้องแถมยังขี่ฟรีอีกต่างหากบุญก้นขนาดเนาะเจ้าเนาะ
มี แม่นมีอีกเรื่องหนึ่งสิเว้าให้ฟัง
เออเว้ามาเว้ามาอ้ายก็อยากฟังคือกัน
เรื่องไอ้
ที่เจ้าประทับใจนะเว้ามา
ที่ไปเที่ยวภูเก็ตเนาะสิ่งที่ประทับใจอ้ายคือไอ้เมืองอิหยังวะเมืองเก่าเมืองเก่าภูเก็ต
โอ
คือ้เราเข้าไปนี่ปึ๊บนี่ไอ้สิ่งที่เราเห็นอะรอบๆอะตึกหรือว่าบ้านเมืองอะ คือไอ้อยู่ในโซนนั้นคือจะเป็นเมืองเก่า
เป็นแบบเป็นเขารักษาไว้
แม่นอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมของไทยแบบว่าเป็นฝาผนังการถนนคนเดินจั่งซี้นะ
อ๋อ ก็คือเว้าง่ายๆก็คือแบบว่าบ่ทำลายบ่อิหยังบ่ตกแต่งใหม่ให้มันคงสภาพเดิม
แม่น คงสภาพเดิม
ให้มันเป็นแบบเขาเอิ้นว่าอิหยังพี่น้องนะมนต์ขลังแล้วเป็นแบบเขาเอิ้นว่าอิหยังนะ
อืม แล้วข้อยไปเห็นข้อยคิดว่าอ้าว
อืม
นี่มันคือแบบ อันนั้นมันคืออาจจะแบบว่าไอ้หลายร้อยปีที่ผ่านมานะที่ตึกที่เพิ่นสร้างไว้อะ
อืม
พอได้ย่างเข้าไปได้แบบว่าโอ้แบบว่าเห็นแบบว่า โอ้สิ่งที่เราบ่เคยเห็นเนาะแล้วเราก็แบบตื่นเต้นแล้วก็อยาก อันนี้ได้อ้าย
ได้ถ่ายคลิปบ่
ถ่ายคลิปอยู่อ้าย
เออได้ลงแล้วลงช่องแล้วอืม
อา ลงช่องแล้ว คือแบบว่ามีเป็นเรื่องราวที่เพิ่นขี่ เรื่องราวตึกของแต่ละ
เพิ่นสิเขียนบอกบ่
ตึก แม่นๆแบบว่าแบบเพิ่นบ่เขียนบอกแต่ว่ามันเป็นแบบว่าเราได้เข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเราบ่ได้อยู่ในช่วงที่มันเจริญ
อืม
ให้มันยังย้อนกลับไปไอ้
อ๋อคือว่ายุคเครื่องยุคก่อนๆหลายร้อยปีที่เฟื่องฟูที่เจริญก่อนหน้านี้ว่าประเทศไทยนี่
อา แม่น
เจริญมาตั้งแต่ใดแล้วหั้นน่ะ
แม่น
ก็ยังแบบว่ารักษาไว้ให้คนรุ่นหลังได้เบิ่งว่าเออนี่แต่ก่อนก็มีแบบซี้นะ
แม่น มันเป็นไอ้วัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่ยังดั้งเดิมคงเดิม
ยังเหลือไว้เออก็คือว่าเอาง่ายๆเพิ่นอนุรักษ์ไว้ให้คนมาเบิ่งให้คนมาท่องเที่ยวมาชมหั้นแหละ
แม่น แม่น แล้วก็เรื่องอาหารกา
เนาะ
รกินเพิ่นก็ยังคงเดิมอยู่เดะ
บ่เพิ่นใช้หยังภาชนะ
เออ ไอ้
ที่มา
วิธีการแบบว่าอาหารเราไปกินนี่แบบว่าอาหารชื่อเดียวกันอยู่แต่ว่ารสชาติแตกต่างกันอ้าย
บ่
มันแซ่บกว่า
อ๋อ
อื ม
อ้ายก็เว้ามาก็อยากไปคือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่คนก็ได้ยินแต่น้องเพิ่นเว้านะเพราะว่า
อืม เมืองเก่าเนาะถนนคนเดิน
เมืองเก่าถนนคนเดินจังหวัดภูเก็ต
อืม ภูเก็ตอืม
ต่างชาติหลายบ่ถามแหน่
โอ้โฮมีทั้ง ทั่วโลกนะ
จีนเกาหลี
จีนเกาหลี
ฝรั่งดังโม
ญี่ปุ่น ฝรั่งแบบโอ้โฮคือว่า
เว้าง่ายๆก็คืออ้ายเป็นคนหนึ่งที่บ่เคยออกต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นๆ
เอาง่ายๆที่เราเห็นอยู่วัดพระแก้วที่อยู่ไอคอนสยามนี่ก็ส่ำหนึ่งแล้วไปทางพุ้นก็แฮ่งหลายอีก
แม่น แฮ่งหลาย
ว้าพี่น้องประเทศไทยเนาะบ่ว่าสิอยู่ในเมืองหรืออยู่นอกเมืองอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในกรุงเทพก็
อืม
นักท่องเที่ยวเต็มคือเก่า
ในเมืองภูเก็ตนี่คือ
อืม
บ่ว่าสิเป็นเนาะริมชายหาดหรือว่าจะเป็นแบบ อยู่ในเมืองเก่าถนนคนเดินหรือว่าไปตามเกาะเรานั่งเรือไปอ้ายมีแต่น้ำทะเลแม่นบ่
อืม
บัดเราไปฮอดเกาะอะมีแต่นักท่องเที่ยวเต็มอยู่
เว้าง่ายๆก็คือ้น้ำล้อมรอบไว้แล้วก็เป็นเกาะอยู่กลาง
โอ แม่น
มันเป็นเกาะจั่งซั้นเลยบ่
แม่น
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ไปในหั้นแล้วมันมีโรงแรมมีหยังอยู่บ่ในเกาะ
มีโรงแรมมีบ่มีโรงแรมมีร้านอาหารร้านแบบว่าคาเฟแบบคาเฟแบบ
อ๋อ
ริมทะเลหั้นนะนั่งชิลๆแม่นๆ
มีแบบพวกบาร์พวกหยังจั่งซี้แม่นบ่ อ๋อ
ถือว่าสุดยอด
แบบว่าเว้าง่ายๆก็คือท่านสวรรค์บนดิน ของนักท่องเที่ยวเลย
แม่นสวรรค์บนดินหรือว่า บนน้ำก็ได้ <laughs> มันอยู่ในน้ำเดะอ้าย
อ้ายอยากถามเจ้านะว่า สิ่งที่เจ้าเห็นนะ กับสิ่งที่เจ้าได้สัมผัสมาที่ทั่วโลกนะมาประเทศไทยมาสัมผัสมาหลิ้นมาเที่ยวเจ้าไปจุดนั้นแหละงามส่ำใด ในความรู้สึกของเจ้า
โอ้โฮที่แรกข้อยบ่คิดว่า จะเป็น ข้อยไปฮอดจุดนั้นเนาะข้อยคิดว่าเอ้ามันแม่นประเทศไทยอยู่บ่อ้าย
อืม
เพราะว่าเราตาม
คน คนก็มีแต่ต่างประเทศบ่
แม่น มันแม่นประเทศไทยอยู่บ่บัดนี้ข้อยไปเห็นบัดนี้แบบว่ามัน
<laughs>
คือเราเห็นน่ะคือเราเบิ่งในโทรทัศน์บ่ริมชายหาดอยู่ต่างประเทศเนาะ
อืม
เราเคยเห็นแนวนั้นบัดทีนี้เราไปเบิ่งบัดนี้เราแบบมันสิเป็นคือกันหั้นนะอ้าย
อืม
บัดนี้ก็ทำให้เรานี่คน เจมส์นี่คือบ่เคยเห็นมาก่อนเนาะพอไปเห็นแบบว่าโอ้มีแบบประเทศไทยมีหม้องแหล่งที่สวยงามที่แบบว่าบอกว่าได้ว่าสุดยอดแล้วนะ
แม่นแล้ว
ทุกคนทั่วโลกต้องไปเที่ยว
หนึ่งเนาะ
ภูเก็ตน่ะเออ
หนึ่งความโชคดีแล้วก็หนึ่งคนที่ได้รับ สิ่งที่ดีๆจากเจ้านายเนาะพี่น้องที่ได้มาทำงานในเมืองไทยก็คือหนึ่งตัวอย่างพี่น้องเจมส์บ่าวลาวนะโอเคน้องสุดท้ายมีหยังอยากฝากถึง FC เว้าไปเลย
อยากฝากเนาะก็โอ้สิ่งที่เจมส์อยากฝากก็คือ เนาะขาดบ่ได้เนาะ คือให้กำลังใจนะเนาะให้กำลังใจื
อ ม
น้องเจมส์หรือว่าอ้ายเตพลนั่นแหละ
ก็เอาง่ายๆตอนนี้ก็คือช่อง
อ่า อืม
YouTube น้องเจมส์นี่ก็
แม่น
เพิ่นมีความฝันเด้อพี่น้องเต้ยพลก็สิผลักดันน้องตลอดแหละ เพิ่นมีความฝันเพิ่นอยากเฮ็ดเพลงเพิ่นอยากถ่ายคอนเทนต์นะเพิ่นก็อยากเป็นคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์พี่น้องนะก็ผลักดันน้องมาแน่พี่น้องเอ้ยนะครับเป็นคนบ้านนอกบ้านนาคือบ่าวเต้ยพลนี่แหละที่เข้ามาสู่เวียกสู่งานในเมืองกรุงเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่น้องเกมมาเล่าสู่ฟังก็คือเจ้านาย
แม่น แม่น แม่น
พาขึ้นเครื่องบินพี่น้องครั้งแรกในชีวิตที่ได้ลอยอยู่คือนกขึ้นอยู่เทิงอากาศเนาะพี่น้องเนาะ
บินได้ <chuckles>
บินได้ว่าง่ายๆก็คนบ้านนอกคนหนึ่งพี่น้องนี่ก็เข้าไปเบิ่งคลิปได้พี่น้องนะคลิปนี้ก็บ่แม่นบ่าวเตยพลเฟกหรือว่าอีหยังแต่อย่างใดเข้าไปเบิ่งในช่องน้องเพิ่นได้
ช่องเจมส์วันเนาะครับก็
เจมวันพี่น้องภาษาอังกฤษติ
ภาษาอังกฤษ
เจมวันเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าไปติดตามไปให้กำลังใจน้องเพิ่นแหน่เพราะว่าน้องเพิ่นบุคลิกในการเว้าการคุยก็สิบ่อันนั้นปานใดพี่น้องแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่สื่อได้คือความจริงใจพี่น้องนะครับผม
เว้าบ่ค่อยเก่งนะ
แม่นๆๆโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้
นะ สำหรับคลิปนี้ก็
ก็ขอบอกขอบใจที่มาเล่าเรื่องราวดีๆแบ่งปันสู่ FC หรือว่าสู่อ้ายฟังแล้วก็ขอบอกขอบใจทุกคนที่มารับชมคลิปมาให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณ
ก็จะขอนะครับทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็ ที่มารับชมคลิปนี้นะครับขอให้แต่มีความเจริญเจริญนะครับ
ปีใหม่เนาะ
ก้าวหน้าปีใหม่นะครับทุกคน
โอเคเนาะสำหรับมื้อนี้
สบายดี
สบายดีสบายดีเนาะ
สบายดี
สวัสดีครับ